สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีน พระราหูบาปเคราะห์เจ้าเรือนวินาศซึ่งให้โทษกับดวงชะตา จะได้ทำการโคจรย้ายราศีออกจากเรือนการเงิน หลังจากที่โคจรเข้าสู่เรือนการเงินมาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 การย้ายราศีในครั้งนี้ทำให้ดาวพฤหัสบดี โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคมีกำลังอย่างเต็มที่อยู่ในเรือนการเงิน ปรากฏการณ์การย้ายราศีของพระราหูในครั้งนี้ จะมีผลต่อเรื่องใดบ้างกับชาวลัคนาราศีมีน มารับชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก กดติดตามช่องของอาจารย์ณกรไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระความรู้คำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้ ชาวลัคนาราศีมีนอยู่ภายใต้อิทธิพลของราศีธาตุน้ำ มีดาวพระเคราะห์ประจำลัคนาราศีเกิดคือดาวพฤหัสบดีครุเทพ ซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ และมีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปปลา ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน ปี 2566 เป็นต้นมา ดาวประจำตัวได้โคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชค ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีน การย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีนี้ ถือว่าโคจรเข้าสู่เรือนของดาวอังคาร ที่ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่สมพล แปลว่าเสริมกำลังซึ่งกันและกัน โดยดาวอังคารนี้เอง เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์และการเงิน อีกทั้งยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงเรื่องของความสุขความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จในด้านต่างๆ โดยปกติแล้วถ้าดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งที่ดีอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ จึงถือว่าเป็นโอกาสเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ เป็นเรื่องของการเงินที่ได้มาจากการงานเป็นหลัก เพราะดาวพฤหัสบดีนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการงานอีกด้วย แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถูกรบกวนโดยบาปเคราะห์อย่างพระราหูที่โคจรตั้งรับการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนการเงินมาก่อนหน้านี้แล้ว พระราหูนอกจากจะเป็นพระเคราะห์ธาตุลม เป็นบาปเคราะห์และยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศหมายถึงเรื่องของการสูญเสียอย่างไม่คาดฝันสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เมื่อพระราหูโคจรตั้งรับการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีอย่างนี้ จึงมีส่วนลดทอนกำลังในด้านที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชีวิต อันที่จริงแล้วนะครับ พระราหูได้โคจรเข้าสู่เรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีน มาแล้วตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 ในจุดที่พระราหูโคจรสถิตอยู่นี้ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียว ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าตำแหน่งเทวีโชค ทำให้กำลังของดาวเจ้าเรือนวินาศคือพระราหู มีความแรงมากขึ้นกว่าปกติ ผลจากที่พระราหูโคจรอยู่ในเรือนการเงิน ก็ถือว่าทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีมีนมีความผันผวน เอาแน่เอานอนไม่ได้ ตามลักษณะพระเคราะห์ธาตุลมของพระราหู และมีการสูญเสียเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ตามความหมายที่พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ บางคนไปเข้าหุ้นร่วมทุน หรือมีธุรกิจที่จะต้องลงทุน ก็จะพบเจอกับความผันผวนป่วนแปร หรือขาดทุนหรือถูกหลอกถูกโกงได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีมีน มีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ รายได้พิเศษสิ่งที่ได้มาแบบฟลุกๆ กำลังโคจรอยู่ในเรือนวินาศ ดาวเสาร์นี้เองจึงเป็นตัวช่วยหนุนทำให้ดวงชะตาเดินหน้าต่อไปได้ โดยมีโชคลาภเกิดขึ้นอีกทางหนึ่ง ในขณะที่พระราหูรบกวนอยู่ในเรือนการเงินทำให้มีการสูญเสียเงินทางหนึ่ง เรียกได้ว่าหากมีการสูญเสียหรือเกิดค่าใช้จ่ายในเรื่องใดๆเกิดขึ้น ก็จะมีโชคลาภอีกทางหนึ่ง เป็นการทดแทนเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน และดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนก็ได้เดินทางมาจนถึงกระทั่งจุดที่พระราหูจะได้ทำการโคจรย้ายออกจากเรือนการเงิน จะเกิดขึ้นในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 เวลา 6:22 น.เป็นต้นไป เป็นการโคจรย้ายออกจากเรือนการเงินเป็นครั้งแรกในรอบ 18 เดือน ทำให้ดาวพฤหัสบดีพระเคราะห์โชคใหญ่ที่เคยโคจรถูกพระราหูรบกวนอยู่ในเรือนการเงิน โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคอย่างเต็มกำลัง ในช่วงที่พระเคราะห์โชคใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในเรือนการเงิน โดยลำพังและมีกำลังเป็นอย่างมาก จะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 หลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีก็จะได้เคลื่อนตัวย้ายราศีต่อไป ในช่วงระยะนี้เองครับ ถือว่าดวงชะตาจะเปิดรับสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของสินทรัพย์หรือรายได้ การเงินจะมีความคล่องตัวมากขึ้น มีโอกาสได้รับโชคใหญ่ โดยเฉพาะโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน ทั้งนี้ก็เพราะดาวพฤหัสบดีนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ หมายถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานที่จะมีความเจริญก้าวหน้า คนที่ทำงานประจำจากก่อนหน้านี้ที่เคยมีความผันผวนเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางคนก็ถึงขั้นตกงานและเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสถานที่อยู่เป็นต้น แต่หลังจากที่พระราหูโคจรฉีกตัวออกจากดาวพฤหัสบดีแล้ว เกี่ยวกับเรื่องการงานจะมีความปลอดโปร่งราบรื่นมากขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มเงินเดือน มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามา คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสจะขยับขยายกิจการเพิ่มเติม มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา หรือมีโอกาสได้เรียนรู้วิชาความรู้ต่างๆที่จะนำมาพัฒนาธุรกิจของตนเอง คนที่กำลังเรียนกำลังศึกษา ก็ถือว่ามีเกณฑ์จะประสบผลสำเร็จตามที่ตนเองตั้งเป้าไว้ ดาวพฤหัสบดีที่กลับมามีกำลังเต็มที่อีกครั้ง หลังจากที่พระราหูโคจรโยกย้ายออกจากการกุมแล้ว ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาจะเปิดรับผลบุญครั้งเก่าก่อนในอดีตที่เคยสั่งสมไว้ โดยเฉพาะทานบารมี เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นเรื่องของผลบุญในอดีต และโคจรอยู่ในเรือนการเงินด้วย เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้ว พระราหูที่โคจรออกจากเรือนการเงิน ถือว่าทำให้ทั้งการเงินและการงานของชาวลัคนาราศีมีน ดีขึ้นกว่าเดิมที่ผ่านมา คนที่กำลังตกงานหรือมองหางานใหม่อยู่ ก็มีโอกาสได้งานใหม่ที่สมใจและเหมาะกับความรู้ความสามารถความชำนาญ หรือความชอบของตนเองเป็นอย่างมาก และแน่นอนครับ การฉีกตัวออกจากดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงานหรือวิถีชีวิตโดยรวมเกิดขึ้น โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นไปในทางที่ดี มีโอกาสได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ติดขัดอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นผลดีเกี่ยวกับการที่พระราหูโคจรย้ายราศีฉีกตัวออกจากดาวพฤหัสบดี คือดาวประจำตัวนั่นเอง และในส่วนหนึ่งพระราหูที่ย้ายราศีแล้ว ก็โคจรไปกุมอยู่กับลัคนาของชาวราศีมีน ในส่วนนี้เป็นส่วนที่จะต้องระมัดระวังไว้นะครับ ถือว่าเป็นบาปเคราะห์ที่โคจรเข้าทับลัคนา ทำให้เจ้าชะตามีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะถูกความโลภกิเลสตัณหาต่างๆเข้าครอบงำ เป็นช่วงที่ควรหลีกห่างออกจากอบายมุขคนพาลหรือหลีกเลี่ยงการเดินทางในยามวิกาล นอกจากนี้ยังต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ ใครที่มีโรคประจำตัวก็ควรจะอยู่ใกล้หมอเข้าไว้ หรือตรวจสุขภาพเป็นประจำ การเจ็บป่วยแบบปุบปับฉับพลันในฐานะที่พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นพระเคราะห์ธาตุลม มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนได้เป็นอย่างมาก แต่ในช่วงแรกที่พระราหูทำการโคจรย้ายราศีไปกุมกับลัคนา ถือว่าอิทธิพลร้ายต่างๆ ยังไม่รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งเป็นตำแหน่งราชาโชค หลังจากวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 เป็นต้นไป ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีที่เคยโคจรเป็นจุดที่เข้มแข็งได้ตำแหน่งราชาโชค ก็จะทำการโคจรย้ายราศีออกจากจุดนั้น ไปกุมอยู่กับดาวมฤตยูที่โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้ในเรือนสหัชชะ ตั้งแต่ช่วงเวลานั้นไปครับ จึงเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะทั้งพระราหูซึ่งเป็นบาปเคราะห์กำลังโคจรทับลัคนา และในขณะเดียวกันดาวประจำตัวก็โคจรไปเจอกับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งภัยอาเพศ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วย พลัดพรากจากถิ่นที่อยู่อาศัย หรือพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก อิทธิพลที่ว่านี้นะครับ จะเกิดขึ้นรุนแรงหรือเบาบางแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตากำเนิดต้องพิจารณาร่วมด้วยอีกส่วนหนึ่ง ว่าณขณะที่เกิดหรือดวงตกฟาก ชาวลัคนาราศีมีนท่านนั้น มีดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวประจำตัว โคจรในจุดที่เข้มแข็งหรือไม่ ก็จะเป็นจุดที่ต้านทานกำลังร้ายของพระราหู ที่เป็นบาปเคราะห์โคจรเข้าไปกุมกับลัคนาได้เป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่นดวงชะตาของคนที่มีดาวพฤหัสบดี โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หรือเป็นมหาอุดทั้งในดวงราศีจักรและดวงนวางจักรอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองได้ก็ยิ่งดีสำหรับท่านที่ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทย จนกระทั่งถึงจุดที่สามารถดูไส้ดวงชะตาหรือผูกดวงนวางจักรขึ้นมาแล้ว ก็จะทราบว่าถ้าดาวพฤหัสบดีในราศีจักร โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ได้ตำแหน่งมหาอุดแบบนี้เป็นต้น เมื่อถอดไส้ดวงออกมาอีกชั้น พบว่าดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ณจุดเดียวกัน ทางโหราศาสตร์ไทยก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งวรโคตมนวาง ก็จะทำให้เป็นตัวคุ้มครองดวงชะตาได้เป็นอย่างดี ในส่วนนี้โหรที่มีความรู้ความชำนาญก็จะเข้าใจเป็นอย่างดี และในยามนี้นะครับที่ดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวกำลังโคจรได้ตำแหน่งที่ดี เป็นราชาโชค ก็ควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการตุนไว้ ไม่ว่าในพื้นดวงชะตาเดิมของชาวลัคนาราศีมีนท่านใด จะมีดวงวรโคตมะนวางอยู่หรือไม่ การสร้างบุญสร้างกุศลก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนควรจะทำอยู่แล้ว โดยชาวลัคนาราศีมีน อาจารย์แนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวกับการทำนุบำรุงพระศาสนา เป็นไปตามความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีครุเทพนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น การเป็นเจ้าภาพในการบวชพระภิกษุสามเณร การทำบุญใส่บาตรพระ หรือถวายอาหารเพลกับพระจำนวน 19 รูปซึ่งเป็นกำลังของพระพฤหัสบดี การทำบุญที่เกี่ยวกับการแพทย์ ยกตัวอย่างเช่น การบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ การถวายยารักษาโรค หรือการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ การทำบุญในลักษณะนี้ก็ให้เป็นไปตามความเหมาะสมโดยเฉพาะทุนทรัพย์ของแต่ละคนด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีความขัดสนเกี่ยวกับเรื่องของทุนทรัพย์ในการทำบุญ ก็ใช้วิธีการรำลึกนึกถึงพระปางสมาธิ ซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทย เป็นพุทธานุสติก็ได้เช่นกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เมื่อได้ทำแล้วให้ตั้งจิตตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว พระพฤหัสบดีพระข้อประจำลัคนาราศีเกิด ผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่าน ได้แก่บุพการี ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสาม รับรู้รับทราบเป็นพยาน สุดท้ายนี้นะครับ จากปรากฏการณ์ที่พระราหูจะทำการโคจรย้ายราศีเข้าไปทับลัคนา ก็ขอให้ทุกๆท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญทั้งหลายที่ตนเองเคยได้สร้างไว้ในอดีต ให้มาส่งผลพบเจอกับความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุเพศภัยอันตราย อุปสรรคหนี้สินศัตรูคดีความทั้งหลาย กระทั่งประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปคำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้ กดติดตามช่องของอาจารย์ณกรไว้ กดถูกใจและกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักหรือเพื่อนชาวลัคนาราศีมีน ให้ได้รับชมด้วยนะครับ ส่วนคำพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีอื่นๆ ในช่วงที่พระราหูทำการโคจรย้ายราศี ก็สามารถเข้ารับชมราศีของตนเองหรือจะดูให้กับคนที่คุณรัก ในช่องของอาจารย์ณกรหรือจะกดจากเพลย์ลิสต์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ก็ได้เช่นกันครับ